สวัสดีวันนี้วันหยุดนะครับผม พามาดู d-max สักคันนะครับ คันนี้เป็น d-max hi lander ปี 2005 นะครับ เป็นตัว hi lander เครื่อง 3000 นะครับ คันนี้แต่งนิดหน่อยนะครับผมมีล้อ TE37 นะครับ จัดทรงยีราฟแคระนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ไม่ถึง 200,000 นะครับคันนี้ เป็นเครื่อง 3,000 คอมมอนเรลนะครับ รถหน้าตาเดิมนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะฮะ มีเครื่องเสียงชุดเล็กนะครับคันนี้ พอฟังตึบๆอันนี้ภายในนะครับ หล่อๆเลยคันนี้ นี่ครับเครื่องเสียง ล้อ TE37 นะครับยาง Nitto นะครับ420 ตัวรถบอดี้สวยนะครับ เดี๋ยวตัดเครื่องให้ฟังครับ พาไปชมห้องเครื่องนะครับ นี่ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ นี่เพจเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงเดิม นะฮะ บอดี้สวย เครื่องไม่มีไอเลยนะครับ เครื่องสมบูรณ์มากนะฮะ สมบูรณ์แอร์เย็น นี่ครับ รอบคันสวยนะครับท้ายเดิมๆ นี่ท้ายสวยนะครับ ลอนกระบะสวย